สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่จะมานำเสนอครับ อุปกรณ์ที่ว่านั่นคือผมสั่งมาจาก ในอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่งส่งมาถึงก็คือ อุปกรณ์วัดความชื้นในดิน หรือวัดปริมาณน้ำในดินนะครับ ที่เรียกว่า TENSIOMETER นะครับ อันนี้เพิ่งส่งมาถึงเลย ส่วนอุปกรณ์นี้มีไว้ทำไมก็คือผมจะเอาไปใช้ในสวนทุเรียนของผมนะครับ ซึ่งเราจะได้รู้ว่า ในดินเนี่ยมีปริมาณน้ำหรือมีปริมาณความชื้นอยู่เท่าไหร่ ขาดไหมกับต้นทุเรียนเรา ต้นทุเรียนเรา ต้องการน้ำอยู่หรือเปล่า หรือว่าต้นทุเรียนเรา ไม่ต้องการน้ำแล้ว ซึ่งในดินมีเพียงพอแล้วนะครับ หรืออาจจะฝนตก อาจจะเราลดปริมาณน้ำมากเกินไปนะครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับ ทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก แต่ก็ไม่ต้องการให้โคนแฉะนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้ก็จะมาช่วยเราตรงนี้ ทำให้เรารู้ว่า น้ำที่เราใส่ลงไปในดิน มันมีปริมาณมากเพียงพอไหม หรือว่าน้อยเกินไปนะครับ ส่วนหลักการเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ ในอุปกรณ์ในกล่องก็จะมี คู่มือฮะ คู่มือ อันนี้มี บิลนะครับค่าใช้จ่ายที่ผมสั่งไป อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ส่วนอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัว tensiometer นะครับ ซึ่งมันจะมีมาตรวัด tension หรือความเครียดในดินนะครับ แล้วก็มี หลอด syringe ฉีดยา น่าจะเอาไว้สำหรับ ดูด อากาศในการ calibrate ตัว tensiometer นี่ก่อนใช้งานนะครับ ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอน calibrate ทำยังไง แล้วก็ tensiometer มีหลักการทำงานยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัว tensiometer เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนของเกจ ที่จะใช้สำหรับวัดความเครียด ในดินที่เกิดจากปริมาณน้ำหรือปริมาณความชื้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของอันนี้ต้องถอดออกก่อนนะ ในส่วนของกระเปาะนะครับ กระเปาะตัวนี้จริงๆก็คือจะมีรูพรุน สำหรับให้ความชื้น ในดิน สามารถที่จะซึมผ่านออกหรือซึมผ่านเข้าก็ได้ครับ เพื่อวัดปริมาณความเครียดในดินนะครับ โดยในการใช้งานก่อนที่จะใช้งานเราต้องมาทำการ calibrate ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ เอาแท่ง tensiometer ตัวนี้ลงไปปักในดินตามความลึกของราก สมมติเราปักที่ประมาณ30เซนติเมตรนะครับ ผมจะเอาไปใช้กับสวนทุเรียนเนาะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตร ก็ปักลงไป ปุ๊บ ค่าความเครียดที่อ่านได้หลังจาก เรา calibrate แล้วนะ ก็จะเห็นว่าในตรงนี้จะมีอยู่3ขีดนะครับ หลักๆก็จะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยก็หมายถึงว่ามีปริมาณน้ำมากเกินไป นั่นก็หมายความว่าทุกท่านไม่ต้อง ลดน้ำลงไปอีกนะครับ ถ้าอยู่ในสีเขียวเนี่ยก็คือปริมาณน้ำที่เหมาะสมนะครับ ก็คือไม่แฉะเกินไป ไม่แห้งเกินไป เราก็จะโดย ที่เราตั้งสมมติฐานไว้ เราก็จะทำให้ ปริมาณความชื้นของเราอยู่ที่ประมาณสีเขียวเนาะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็หมายถึงว่าเฮ้ยปริมาณความชื้นในดิน หรือปริมาณน้ำในดินเนี่ยเริ่มมีน้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำนะครับ โดยหลักการของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่ม calibrate กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเปิดฝาที่อยู่บนช่องของกระเป๋าตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป ในที่นี้ผมใช้น้ำกลั่นนะครับ ก็คือจะดูดไซริงขึ้นมานะครับ เติมลงไปจนเต็มเลยนะฮะ อันนี้ผมเติมไว้บางส่วนแล้วเนาะ ก็เติมลงไปจนเต็มเลยครับ เต็มแล้ว หลังจากที่เราเติมน้ำจนเต็มกระเป๋านะครับ ตรงนี้นะฮะ เราก็จะเอากระเป๋าไปตั้งทิ้งไว้แบบนี้ หรือห้อยทิ้งไว้แบบนี้ จนกว่าที่ปลายกระเป๋าตัวนี้ จะเริ่มมีน้ำซึมออกมานะครับ นี่ซึ่งตอนนี้มันเริ่มซึมออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะห้อยไว้อีกพักหนึ่งนะครับ ขออภัยตีสุเอียะกับบุญถกงด้วยนะครับ เราก็จะห้อยไว้แบบนี้ ประมาณ 10-15 นาทีครับ หลังจากที่เราตั้งทิ้งไว้หรือห้อยทิ้งไว้นะครับ สักพักหนึ่งแล้วประมาณ 15 นาทีเนี่ย เราก็จะเห็นว่าที่ปลายกระเป๋า จะชุ่มไปด้วยน้ำนะครับ ก็จะถึงขั้นตอนต่อไปก็คือการไล่อากาศออกจากกระเป๋านะครับ ไปดูกันครับว่าทำยังไง เราก็จะใช้เข็มฉีดยาครับ เอาเข็มฉีดยา สายยางของเข็มฉีดยาเนี่ยจิ้มลงไปในกระเป๋านะครับ ให้แน่น แล้วเราก็ ดึง ค่อยๆดึงไซริงขึ้นจน ค่าที่มาตรวัดของกระเป๋าเนี่ยอ่านได้ประมาณ 0.8 บาร์นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีฟองอากาศเกิดขึ้น ข้างในกระเป๋านะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยนะครับ ตอนขั้นตอนปล่อยเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเราปล่อยแรงเกินไป เข็มจะตีกลับอย่างรวดเร็ว แล้วก็อาจจะทำให้มาตรวัดเสียหายได้ครับ เราทำแบบนี้ 2-3 ครั้งครับ เพื่อให้ฟองอากาศที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยที่อยู่ในน้ำเนี่ย น้อยลงนะ ก็ต้องขออภัยติจูเอียะกับคุณทกงอีกรอบนะครับ เราเอา tensiometer ห้อยไว้แล้วก็ใช้พัดลมเป่ากระเปาะให้แห้ง เราก็จะค่อยๆสังเกตว่ามาตรวัดจะ ค่อยๆเปลี่ยนจากศูนย์ หรือสีน้ำเงินที่เราอธิบายกันตอนแรกเนี่ย มันจะค่อยๆแห้ง แล้วความเครียดก็จะเริ่มอ่านค่าได้มากขึ้นนะครับ ถ้าศูนย์นี่ก็คืออิ่มน้ำเลยนะครับ ถ้าแห้งมันก็จะค่อยๆมีค่าที่เราอ่านได้ว่าเป็น 0.2 0.4 0.6 บาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองทิ้งไว้ให้แห้งเลยครับ ก็จะเห็นว่าระหว่างที่เราเป่าพัดลมอยู่นะครับ กระเป๋าของ tensiometer ก็จะค่อยๆเริ่มแห้งนะครับ ค่า เกจที่เราอ่านได้ก็จะค่อยๆมากขึ้นมากขึ้น ตามความชื้นของปลายกระเปาะที่น้อยลงนะครับ เราก็จะรอจนกว่ามันถึงสีเหลืองเลยนะครับ แล้วก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจากเราเป่าพัดลมทิ้งไว้นะครับ tensiometer ก็จะอ่านค่าได้ประมาณ 0.4 บาร์ ซึ่งถึงเกจสีเหลืองนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับ ทำยังไงไปดูกันครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ น้ำเปล่านะครับ ใส่ในขวดแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา tensiometer จุ่มลงไปครับ เราก็จะเอา tensiometer จุ่มลงไป ข้างใน ขวดน้ำที่มีน้ำอยู่นะครับ แช่ไว้เลย แล้วก็พิงไว้อย่าให้ล้มนะครับ ทิ้งไว้ เพื่อดูว่า เกจของ tensiometer เมื่อมีน้ำปริมาณมากๆแล้ว มันจะกลับมาที่ศูนย์หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่กลับมาที่ศูนย์ทุกคนต้องกลับไปทำตามขั้นตอนแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่า tensiometer จะกลับมามีค่ามาที่ศูนย์นะครับ ซึ่ง tensiometer มีค่าไม่อยู่ที่ศูนย์เนี่ยอาจจะเกิดสาเหตุจาก2สาเหตุนะครับ สาเหตุแรกก็คือเราดูดเอาฟองอากาศออกจากกระเป๋อหรือออกจากตัวนี้ไม่หมดนะครับ กับ2คือเราปิดฝาไม่แน่นนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองตรวจสอบดูนะครับ นี่ตอนนี้ค่า tensiometer ของผมก็กลับมาที่ เกือบศูนย์แล้วครับ ทิ้งไว้อีกสักครู่ก็น่าจะกลับมาที่ศูนย์นะครับ นั่นก็หมายความว่า tensiometer ของเราพร้อมใช้งานแล้วครับ ตัว tensiometer ที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ราคาประมาณ 1,300 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมซื้อ tensiometer ตัวที่ได้มาตรฐาน ที่ทั่วโลกยอมรับนะครับ ผมต้องสั่งซื้อจากอเมริกาตัวหนึ่งมันตกประมาณ 9,000 กว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 9,700 บาทนะครับ คือ 1,300ผมจ่ายไหวไง ปัญหาคือถ้า 9,700อะผม มันค่อนข้างราคาสูงอยู่ผมก็จ่ายไม่ไหวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเราไปปักไว้ในดินเนี่ย ที่สวนซึ่งอยู่ที่จันทบุรีแล้วมีคนดูแลนะฮะ ถ้ามันหายขึ้นมานี่ผม เศร้าเลยนะครับ อ่ะตัว tensiometer ตัวนี้ผม ได้มาจากที่ประเทศไทยเนี่ยคือผลิตจากบริษัทEastern Agritech นะครับ บริษัทอยู่ที่ ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนี่เองนะครับ ประมาณ 1,300 บาท ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงหลักการของมัน เมื่อ เราเอา tensiometer ปักลงในดินนะครับ ถ้าดินเนี้ยเปียก ฝนตกนะครับ ค่าความเครียดของดินก็จะน้อยลงนะฮะ tensiometer เนี่ย ก็จะมีความเครียดของดินของน้ำในดินน้อยลงเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็คือมันจะกลับมาอยู่ที่สีน้ำเงินนะครับ แต่พอ น้ำในดินมีน้อยลงดินแห้งนะครับ ความเครียดของดินก็จะมากขึ้น ค่า tensiometer ก็จะมีความเครียดมากขึ้นด้วย มันก็จะค่อยๆแห้งไปหาสีเหลืองนะครับ ซึ่งหมายความว่านั่นถึงเวลาที่เราควรจะรดน้ำได้แล้วนะครับ เนี่ยคือประโยชน์ของ tensiometer นะครับ ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะรดน้ำตอนไหน รดน้ำเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับ ถึงจะเหมาะกับต้นทุเรียนของเราหรือพืชของเรานะครับ ในการเคลื่อนย้าย tensiometer ตัวนี้ไปใช้งาน เราก็จะทำการแช่น้ำ tensiometer ให้กระเปาะท่วมน้ำไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะขนย้าย tensiometer ตัวนี้ไปใช้ที่สวนที่จันทบุรีนะครับ เพียงแค่นี้พอไปถึงเราก็เอา tensiometer ตัวนี้ ไปปักลงในดินนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ย ต้องการน้ำหรือเปล่า หรือว่าปริมาณน้ำมากเกินไป ควรจะรดน้ำตอนไหนนะครับ เท่านี้เองง่ายๆนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆ ที่ผมจะมีไว้ให้เพื่อนๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปสวนทุเรียนที่จันทบุรีก่อนครับ สวัสดีครับ